LANEIGE Let it Glow ซีนป่วนก๊วนผิวปัง ตอน แก้วแรกไม่เป็นไร แก้วต่อไปใจอยู่ที่เธอ
เฮ้ยคนเยอะว่ะ โหข้างหลังแม่งเต้นแรงว่ะ สงสัยแม่งเครียดกับบริษัทว่ะ กูเจอแต่คนเมาอ่ะนี่กูบอกแล้วว่ามาเนี่ยให้ผ่อนคลายซะบ้างมึงอ่านหนังสือเยอะปวดหัวหมดแล้ว
ตำรวจอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูบอกปวดหัวไม่ใช่ตำรวจ
กูยังไม่มีขวด
โหมึงมีปัญหาปะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามาที่นี่นี่แม่งมีแต่สาวแจ่มๆว่ะ
เฮ้ยมึงรอชื่อแม่หมอ
เฮ้ย อะไร
มึงรอชื่อแม่หมอ
กูบอกว่าแจ่ม
อะไรกูรอแม่หมอ
เอออีแหม่มทำไมอ่ะ
เอ้ยแต่ผู้หญิงแจ่มจริง
กูว่ามึงไม่ได้มีปัญหาหูหรอกกูดูมีปัญหากูอ่ะ กูดูแล้วไม่ใช่หูหรอก
อ๋อเหรอ
เออแต่ว่าเพื่อน
อะไรวะ
ผ่อนคลายบ้างเว้ยกูว่าเดี๋ยวต้องมีหญิงสวยๆเข้ามาที่นี่ รอได้เลย
แกเป็นไรอ่ะเต้นหรอ
ปวดหัว
ไอ้แกมาดีแล้วเนี่ยจองไว้ก่อนแล้วบุ๊กโตไว้ก่อนอุ้ย
โอ้
feel good เวอร์ตรงเนี้ย
เอางี้มัน joy ไงงั้นเราออเดอร์กันเลยดีกว่าไหม
ได้
ขอเมนูด้วยค่ะขอเมนูด้วยค่ะ
ฮะ
เมนู
อะไรเมนอยู่อะไร
เมนู
อ๋อเมนู
ขอเมนูด้วยค่ะ
หรือว่ากินเม่นอะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ
ฉันคิดออกแล้ว
อะไรอ่ะ
สาวติดแกลมอย่างเราอ่ะก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะเอาเป็น
ไม่ยังไง
50-50
ขอเป็นแบบ dry martini on rock นะคะ ขอใส่ dry malt จิน1ออนครึ่ง
แต่ว่าไม่ใส่แก้วมาร์ตินี่นะคะขอเป็นแก้ว เยติค่ะเยติค่ะ พอดีติดแกลม
มันเย็นดีเนาะ
เฮ้ยเพื่อน มึงดูโต๊ะนู้นนี่คนซ้ายสุดมึงเห็นปะ ที่ยืนใกล้เราอ่ะ เนี่ย น้อยแต่มากเรียบแต่โก้มึงดูวิ่งวิ่งอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโทษค่ะ
ทำอย่างนั้นได้ยังไงเราเป็น
แก
เฮ้ย
เห็นปะล่ะ
มันเต้นแบบใช้พื้นที่ไง
มึงว่าเขาไม่ดูสูงส่งไปหน่อยเหรอวะ
นี่ผู้หญิงอันเนี้ยกูเห็นไม่บ่อยนะคนบ้าอะไรไปเที่ยวพาลูกเทพมาสองตัวดูดิ มีเทสสุดๆไม่ต้องกลัวแค่มีคารมพอผู้หญิงเงี้ยสบายมึงต้องมีสไตล์ไว้
เราจะทำไงวะ
แต่มึงดูกูมึงมีกูอยู่เดี๋ยวดูกูทำอะไรมึงทำตาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนอุ้ยอุ้ย อุ้ยเหมือนมีอะไรมาดุนหลังอ่ะ
ขอโทษนะ
ค่ะ มาที่นี่ยังไงเหรอคะ
พอดีว่า ผม มากับ
พูดมา พูดมา มันลุ้นเหลือเกินนะคะ
ขอร่วมโต๊ะด้วยได้ไหมครับ
โอ๊ย
ร่วมโต๊ะเลยเลยค่ะไม่อยากร่วมแค่โต๊ะอะค่ะ
อยากร่วมเลย
มันพูดไม่ได้อะ
พวกคุณตลกเอ้ยน้ำมาแล้วครับ
อุ๊ย
เราชนกันสักทีไหมครับ
เราชนกันเลย
ชน
ได้ดิคะได้ดิ ไปหลายทีเลย
ครับผม กลับโต๊ะดีกว่าครับ
ก่อน
ครับผมพอดีว่า เดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับ
ได้จ้า
แนะนำค่ะ
คือผมชื่อมาร์กนะครับก็
ค่ะ
I'm rich แล้วก็
I'm rich
daddy ทำกิจการเกี่ยวกับไฟ
ไฟ
การบิน
การบินเหรอคะ
โอ้ย การบินเหรอคะ
ครับ
เอ้า นึกว่าขายแมลงทอดนึกว่าขายแมลงทอด
ไม่ครับ
การบินนึกว่าขายแมลงทอด
ไม่ตลกครับ
อ๋อ
ของแท้ส่วน
อ๋อเหรอคะ
จริงๆผมแค่มานำร่องมาเฉยครับพอดีเพื่อนผมยังรู้จักครับ
อ๋อ
ครับผม
ไหนอะคะเพื่อน
ไหนอะคะ
เอ้ยหลับแล้วครับหลับแล้วครับ ครับ Hey bro Hey bro
อ๋อ
เร็วดิทางนี้ครับ
Hi แตง Hi เบบ
ละลายพฤติกรรมให้แล้ว เดี๋ยวคุยต่อเลย
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ ครับพอดีมามี่ผมทำเกี่ยวกับ communication นะครับ
การสื่อสาร
ครับขายทูบฮะขายทูบฮะ
เอางั้นขอ3ตัวค่ะจะไปไหว้อากงเฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย
โทษนะครับไม่ทราบว่า โสดไหมครับ
Yes, I'm single.
อ๋อเป็นนักร้องเหรอครับร้องเพลงอะไรครับเนี่ย
Single ที่
ซิงเกิลไม่
โสดนะคะไม่ใช่ singer หนู
โสดไม่ใช่
Single แล้ว what's your hobby ล่ะคะ
Hobby เคยดูครับที่เป็นหนัง
Hobby ค่ะ
ใช่ไหมครับตัวเล็ก
อันนั้น Hobbit เนาะ
ๆครับ
It's hobby
อย่า
you know, right?
เอ้ยหัวโนเหรอครับเป็นอะไรครับเนี่ยเป็นอะไรครับเนี่ย
โอ๊ยแกเขาพูดอะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยเราไปที่อื่นกันดีกว่าร้านเนี้ยคงไม่เหมาะกับพวกเราแล้ว ขอตัวก่อนนะคะเชียร์บาย
เฮ้ยเพื่อน มึงทำงานวะ
ก็เขาพูดภาษาอังกฤษอะไม่ฟังไม่รู้เรื่องอะ
มึงต้องมั่นใจกว่านี้นะเว้ย
เออโอเคโอเค
คราวหน้าเอาใหม่นะ
ได้ได้
กินไปก่อนนะเดี๋ยวกูมา เลี้ยงหลายทีแล้วตัวนี้ โทษนะอันนี้พญาชัยอยู่ป่ะคือ ไม่ใช่ตั้งแต่เข้าซีนเต้นไม่หยุดเลย เฮ้ เฮ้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 
ยังไงวะ เรื่องเมาเรื่องใหญ่เรื่องหัวใจเอาไว้ก่อน จีบเบียร์ก็เพ้อจีบเธอก็แพ้ ว้าวแล้วก็ไป
อะคมุ อะคมุเคยไก่อะคมุเคยไก่ เฮ้ยเพื่อนฉลองได้นิวะ มึงอะเรียนหนักเกินไปแล้วกูว่ามาผ่อนคลายกันหน่อยเนี่ยหน้ามึงก็โทรมไปหมดแล้วเนี่ย
ก็กูเพิ่งสอบเสร็จนี่กูอ่านหนังสือโต้รุ่งไม่ได้นอนเลยเนี่ย
โอ้โห งั้นคืนนี้เราต้องโต้รุ่งกันอีกสักคืนแล้วเพราะว่าต้องปล่อยใจแบบจอยๆมึงจะได้ไม่ต้องเครียดกับงานแล้วกูแม่งเบื่ออยู่มึงเนี่ยน้องน้อง
เอาอะไรดีครับ
เอาน้ำแข็งเปล่า
ไม่เอาครับไม่เอา
เฮ้ยหมายถึงว่าเอาน้ำแข็งเปล่า
ไม่เอาครับ
กูบอกเอาน้ำแข็งเปล่า
ไม่เอาครับ
เฮ้ยเอาน้ำแข็งเปล่าไอ้พี่เนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ไป
จุดเดือดมึงต่ำชี้เป่ง
ธรรมดาเพื่อน เฮ้ยไม่ครับ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษาตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้เธอ
ผู้หญิงมี taste ผู้หญิงมี taste
เอาเลย
เฮ้ยเราหน่อยเว้ยหลองเราสอบเสร็จแล้ว
จำไว้นะเว้ย
เฮ้ยน้องเล่าเด้เด็กเสิร์ฟเล่าเด้
เฮ้ยมึงดูตัวนั้นดิแม่งห้าวดูอ่ะสาวห้าวแม่ง โดนใจกูอ่ะเพื่อน
มึงว่าเขาห้าว
เดี๋ยวมึงดูกูจีบให้ดูตรงนี้จีบไม่ยาก สวัสดีครับ
ครับ
น้องไอพี่ขอเติมน้ำแข็งแป๊บ
เพื่อนเหรอ
ไม่รู้
เอ้า
พี่กินแบบนี้น้อง
อ๋อ หมดแก้วแล้ว
ไม่คิดว่าจะโดนเลยไม่คิดว่าจะโดนเลย น้องยืนข้างพี่พี่อยากอยู่ตรงกลางพี่อยากอยู่ข้างสาว
โอ้โหห้าวนี้อย่างชอบเลยว่ะน้อง
ชอบเหรอชอบเหรอใช่ ชอบ
มึงดูหน้าเพื่อนกูก่อน มึงดูเพื่อนกูด้วย
น้องยังเอาเลยว่ะ
ผมชอบแล้วแต่เอาจริงผมก็คุยเนี่ยไอ้จริงผมก็แนะนำให้เพื่อนผมนี่แหละพี่คือเพื่อนผมมันจีบสาวไม่เป็น เฮ้ยทำเพีย เฮ้ยน้องสาว เอาไม่ไปยังไง
หาเรื่อง
ใจเย็นใจเย็น มึงจีบแบบมีชั้นเชิงหน่อยดิวะ
เฮ้ยเป็นไรเฮ้ย
เอา
มึงไปจีบแบบมีชั้นเชิงเข้าไปอย่างนี้ผู้หญิงก็ตกใจหมด
เอามึงบอกให้ห้าวอ่ะ
เอาแบบมีชั้นเชิงเดี๋ยวกูแอบดูอยู่
โทษนะครับไม่ทราบว่าที่เป็นแฟนนะครับถ้ายังไม่เป็นของ
ใครมาคนเดียวใส่เดี่ยวได้เหรอ
ใคร มาใส่เดียวได้เลยใส่เดียวได้เลย
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงไปทักอะไรเอางั้นน่ะ
กูไม่ได้ท้าไอ้เหี้ยมึงดูดีเจไอ้เหี้ย
มึงหลายรอบเลยมึงสติหน่อยค่อยๆสาวห้าวมึงต้องเข้าแบบมีชั้นเชิงไม่ใช่แบบไปอารมณ์แบบนั้น
เอาว่ะ
เอาใหม่อีกทีนะ เชี่ยกูต้องห้ามอีกเนี่ยเหนื่อยเนี่ย
พี่ครับพี่ครับ
อะไรเอ้ยคอแห้งเหรอแน่ๆนะ
คือ คือแก้วเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ยพี่ครับพี่ครับ
อะไรนะ
คือเรียนหนังสืออาจจะเหนื่อย
คืนนี้ใครห้าวไปดูรุ่นระวังร่างคุณนะจ๊ะ
เรียนรู้กันไปเรื่อย ระวังร่างคุณนะฮะ
เฮ้ยเพื่อนไปคุยอย่างนั้นน่ะ มึงใจเย็นดิ
เฮ้ยพูดดีด้วยไปร้านอื่นดีกว่าไปแก้วสุดท้ายเต็มเลย
เครื่องนี้เลย
ไป
เครื่องนี้เลย
ถ้ามึงไปถามเขาไงวะ
เอ้าก็ดีเจไม่พูดแทรกกูเคิร์มดิ
มึงต้องมั่นใจหน่อยมึงทำอะไรเนี่ยสมาธิมึงมีไหมเนี่ยที่กูเหนื่อยความไม่มั่นใจมึงว่ะ วันหลังเอาใหม่นะเว้ยสนุกเล่าวันเนี้ย
แกหนึ่งสอง
เฮ้ยเพื่อน ส่งโปรเจกต์เสร็จแล้วอ่ะอย่ามาอุดๆอยู่ในห้องดิจอยๆสนุกสนุกกันหน่อยเรียนอย่างเดียวไม่พักเลยเขากลัวกันไหนเขากลัวกันไหน
โอ้กลัวกันไหนนี่บ้านไม่ดีเลยเดี๋ยวว่าเอา
เอานะถือว่าจอยๆอย่าไปคิดมาก
มาพวกเราฉันอ่านรีวิวมาว่าร้านเนี้ยมันรสมากเพลงมันมากเรามาเต้นกันดีกว่า
จอยเวอร์ฉันซ้อมมาแล้วนะจ๊ะ
ยังไง
เปิดได้หมดเลยเปิดได้หมดเลยเหรอ อย่าหมอลำเฮ้ย
มาตรงนี้ค่ะเอางี้วันนี้ขายเซ็กซี่ค่ะหยุดหมอลำก่อนเนาะน้องๆน้องจ๋าขอเมนูหน่อยจ้า ขอเป็น
Spicy on the beach ละกันค่ะ
Sex in car
เฮ้ยเพื่อน มึงดูตัวนั้นดิ โคตรเซ็กซี่เลย อย่างนี้สายเต้นอย่างเราๆเนี่ย ต้องรู้จักกันสักหน่อยแล้ว
แต่เขาสวยมากเลยอะมึง แถมกูก็ไม่มั่นใจเลยอะกูไม่กล้าเข้าไปหรอก
เดี๋ยวมึงดูกู
ตกใจอีกแล้ว
สวัสดี คุณผู้หญิง
ค่ะ
คือกระผมเนี่ยสนใจคุณผู้หญิง3คน
ค่ะ
ก็เลยณช่วงเวลาต่อจากนี้
ค่ะ
ผมเลยจะขอ
ทำ
ยั่วยวนเรือนร่างของคุณผู้หญิง จะได้ไหมครับ
บ้ามันจะไปได้ได้ยังไงล่ะแก
โอ้ เป้าเสียวเป้าเสียว ครับ เอาเป็นว่า ผมจะทำการเรือนร่างของคุณผู้หญิงนะครับ
ได้เลยค่ะ แต่กูแบบลีลาเด็กตุรกีมากเลยนี่อ่ะ
จริงๆแล้วผมก็มาเต้นเปิดหัวให้เพื่อนเฉยๆครับเขาเป็นขาแดนเลย
จริงเหรอคะ
ไมเคิลแจ็คสันยังชิดซ้าย เอลวิสยังชิดขวา ดาวบ้านดอนยังยอมเขา จะรอกันอะไรเล่า ไปพบกับเขาสิ เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่ อยู่ดิ ไปเพื่อนโชว์สเต็ปเลยเว้ย
ดีเหรอวะมึงกูไม่มั่นใจเลยนะเว้ย
เต้นไปก่อน
อันนี้ชอบแนวไหนอะคะ
โอ้โหเพื่อนผมเนี่ยสาย EDM อยู่แล้วนะครับถ้ารับรองว่าเห็นสเต็ปเนี่ย จะติดใจนะครับ
จริงๆชอบ
เพื่อนผมเขาเป็นคนดื่มหนักนิดนึงครับ
ส่วนตัวชอบคนแบบเต้นไปกับพื้นเลยอะ
เต้นไปกับพื้นเพื่อนผมทำได้ทุกอย่างไปเพื่อน
เหมือนเพื่อนเขาอยากเต้นอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ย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  เพื่อนเอ้ย พอดีเพื่
เกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อนดูไม่ไหวแล้วนะคะ
อนน่าจะเมามากเลยครับเฮ้ย
โอ้ยเพื่อนคุณดูไม่ไหวมากๆเลยค่ะเต้นก็ไม่ค่อยมั่นใจนี่ยังโอเคอยู่ไหมคะเนี่ย
มึง สงสัยน็อกไปเลยครับต้องขอโทษทีนะครับขอโทษทางร้านด้วยครับเฮ้ยเพื่อนเตือน
แกฉันว่าเราแบบไปเติมหน้าสวยๆกันมา
แต่มันไม่จอยแล้วอ่ะ นะป่า
เก๋ๆป่ะ
เฮ้ยเพื่อนไม่ใช่เวลานอนตื่นก่อน
โอ้ย
ไหวปะเนี่ย
กูดื่มเร็วไปหน่อยวะเพื่อน
ไม่ได้ไงมึงต้องตั้งหลักนะมึงมาหลับในผับอย่างนี้มันไม่ได้ เข้าใจป่ะมึงต้องมั่นใจหน่อยมีสติหน่อย
กูจะเอาอะไรไปมั่นใจว่าตากูดำขนาดนี้หน้ากูก็โทรม
กูรู้แล้วว่าทำไมมึงถึงไม่มั่นใจ เอางี้แล้วกันกูถือว่ากูแนะนำแบบเพื่อน เอานี่ไปใช้
เฮ้ย
มันคือ Laneige Water Sleeping Mask เพื่อน Sleeping Mask เนี่ยที่ช่วยฟื้นฟูสมดุลผิวของเราในยามที่เรานอนหลับด้วยนะคุณค่าจาก Sleeping Microbiome
อ๋อแล้วตอนนอนจะเหนื่อยหน้าไหมอะอย่างงี้ถ้ามาตอนนอน
โอ้โหเพื่อนไม่ต้องห่วงเลยพอเนื้อเจลเนี่ยเขาบางเบาซึมซาบผิวได้อย่างรวดเร็วแถมไม่มีสารปรุงแต่งที่ทำให้เกิดการแพ้แถมกลิ่นเนี่ยหอมช่วยให้หลับสบายแน่นอนผ่อนคลายสุด
อุ้ย แล้วหน้ากูจะใช้เราจะดีขึ้นป่ะ
ๆแน่นอนดิเพื่อนเพราะเขามีส่วนผสมของโปรไบโอติกช่วยเสริมสร้างปราการปกป้องผิวเผยผิวที่กระจ่างใสเปล่งปลั่งและสดใสให้ผิวหลับพักผ่อนได้ดีตลอดคืนนะนี่ถือว่าคุณแนะนำแบบเพื่อนๆ
เฮ้ย ดีจังวะกูไปใช้ก่อน
ลองดู
ชนเพื่อนชน
ไปเพื่อน มึงมั่นใจยังเนี่ย
มั่นใจแล้วเพื่อน
เฮ้ยถ้ามั่นใจอ่ะเข้าไปจีบเลยติดชัวร์ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวชงให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยเพื่อนได้ข่าวไม่ค่อยสบายเนี่ยเป็นไงวะ
ไปตรวจหัวใจมาดิเขาบอกหัวใจไม่ได้อยู่ข้างซ้าย
เฮ้ยแล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ข้างผมนี่ไงครับอยู่ข้างผมนี่ไงครับ โทษทีนะครับมายืนตั้งนาน ไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อเชอร์เบลค่ะ
เชอร์เบลน่าจะยากไปเรียกที่รักได้ไหมครับ เฮ้ยพึ่ง
เฮ้ย
อะไรรู้ว่ารักเธอ
โอ๊ย
เนี่ยเหมือนชีวิตจริงมาก
งั้นคืนนี้เราไปหาอะไรกินกันต่อไหมครับ
ไป
ไปค่ะไปค่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีไหมครับ
ก็ได้นะคะ
เห็นไหมล่ะครับ อยากมั่นใจเกินร้อยแบบผมนะครับ สามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Laneige ทุกสาขานะครับ หรือว่า Laneige Official Online Store นะครับผม อย่าลืมนะครับ ขอตัวไปมีแฟนก่อนนะครับ
ดีมากเลยอ่ะ